สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู้ผู้สู้คนเนาะพี่น้องเนาะถือว่ามื้อนี้
ค่ะ
เป็นข่าวที่สูญเสียและก็ช็อกวงการหมอลำหมอลำมันเฮาอีหลี
ค่ะ
หลังจากที่ว่า นางเอก สาวดาวรุ่งของวง เสียงวิหค โดยการนำทีมงานของนกพงศกรเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อีกสองบอส
แม่นค่ะ ค่ะ
อุบัติเหตุทางน้ำพี่น้องบ่มีผู้ใดคาดคิดเลยสำหรับข่าวนี้เนาะล่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือข่าวอุบัติเหตุ การเสียชีวิตของนางเอกสาวดาวรุ่ง ของวงเสียงวิหคนั่นก็คือน้องอิงดาวดุจดาริกาเนาะพี่น้องเนาะอืม
ดุจดาริกา ค่ะ สำหรับอิงดาวดุจดาริกาก็ถือได้ว่าเป็นนางเอกประจำทีมงานหมอลำเสียงวิหคอีกคนหนึ่งนะคะพี่น้องเอ่อเสียชีวิตด้วยวัยเพียง สามสิบ ปีพ่อใหญ่นะคะแต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสำหรับเสื้อผ้าอาจสิบ่สุภาพนะคะกับข่าวนี้เพราะว่าทางทีมงานของเฮาเพิ่งส่งข่าวมาแล้วก็เฮาขึ้นมาเทิงเทิงผาวันเถาะพี่น้องบ่ได้เตรียมในเรื่องของเสื้อผ้ามา
อืม แมน
ซึ่งมีรายงานข่าวนะคะพี่น้องว่าสำหรับนางเอก
อืม
อิงดาวดุจดาริกานี่เพิ่นเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางน้ำเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะซึ่งทางเพจหมอลำเสียงวิหคเพิ่นแจ้งข่าวการจากไปอย่างกระทันหันของอิงดาวดุจดาริกาหมอลำเสียงวิหคนะคะ
อืม
โดยแอดมินเพจได้แสดงความเสียใจและก็อาลัยอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของอิงดาวดุจดาริกาหมอลำเสียงวิหค เธอจะอยู่ในความทรงจำของพวกเฮาตลอดไป นะคะ
อืม
ถึงทางนี้ก็มีรายงานว่าหมอลำสาวอิงดาวดุจดาริกาอายุ สามสิบ ปีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางน้ำ
ทั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะก็มีรายงานว่าหมอลำสาวอิงดาวนี่แหละเพิ่นอายุสามสิบปีถือว่ายังยังอายุหน่อยอยู่เออยังไปบนเส้นทางของศิลปินนี่ยังไปได้อีกไกลวันเถาะ
ค่ะ ค่ะ
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางน้ำพี่น้องเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี่เองก็คือค่ำคืนวันที่สิบเมษายนที่จังหวัดอุดรธานี
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าส่วนรายละเอียดนี่เฮากับเฮากับบ่ฮู้คือกันว่า อ่าเป็นจังไดเนาะล่ะเนาะอืมแล้วสำหรับเพจอิงดาวดาริกาแฟนเพจก็ได้แสดงความเสียใจอะไรต่อการจากไปของหมอลำสาวอิงดาวโดยระบุว่าวันแรกที่ได้พ้อกันนี่เป็นมือแรกที่ได้ฮู้จักนี่วันแรกได้สัมผัสตัวตนของน้อง
ค่ะ
อืมว่ากันว่า พี่ฮักและก็เอ็นดูน้องอีหลี หนูเป็นเด็กน้อยที่น่ารักมีหลากหลายเรื่องเล่าเลยที่เฮาแชร์เฮาเว้าให้กันฟังเมื่อวานนี่น้องก็ยังบอกให้เอื้อยไปกอดอยู่จำได้บ่ที่หนูบอกว่าแอดอย่าเอารูปหน้าหนูแหล่ๆลงเพจเด้อ กลับมาแม่กลับมายิ้มกลับมาหัวกลับมาให้ความสุขกลับมาให้โลกสดใสคือเก่าได้บ่ ขอบ่ลงรูปขาวดำเด้อสำหรับทางเพจเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> แล้วต่อมา ทางเพจก็ได้บอกอยู่ว่าทำใจบ่ได้อีหลีในฐานะแอดมินเพจขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งของการจากไปของน้องอิงดาวไปล่ำไปฟ้อนงามๆอยู่ทั้งสวรรค์เด้อลูกหลาเด้อเด้อน้องหลาหนูสิอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป อาร์ ไอ พี อิงดาวดาริกาเสียงวิหก ทางด้าน เพจของนกพงศกรเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเป็นผู้นำทีมงานของหมอลำเสียงวิหคก็ได้แสดงความอาลัยต่อการจากไปของศิลปินหมอลำดาวรุ่ง ก็ถือว่าเป็นลูกน้องในวงเพิ่นนั่นแหละนั่นก็คืออิงดาวดุจดาริกาโดยระบุข้อความว่า
ค่ะ
เมื่อวันก่อนนี่แอดมินเห็นเอื้อยอิงดาวลงจากห้านเป็นสีเมื่อยๆ
ค่ะ
ก็เข้าไปซอยพยุงก็เลยถามเอื้อยว่าไหวบ่เอื้อยเอื้อยเล่าก็ว่าไหว แต่ว่าเอื้อยเล่าก็ถามกลับไปหาแอดมินของทางหมอลำเสียงวิหคว่าฮู้บ่ ว่าเฮ็ดไปเพราะหยังที่ทนฝืน เมื่อยก็ต้องทนนี่อยู่นี่ส้นสู่อยู่นี่เพื่อหยังฮู้บ่
คนสู้ ค่ะ
คำตอบที่ได้จากเอื้อยเป็นคำตอบที่ประทับใจและก็ทัดใจมากที่สุดก็คือเอื้อยเฮ็ดซุมื้อเพื่อไอ้นกพงศกรผู้นำทีมงาน ก็ถือว่าเป็นข่าวเศร้าข่าวช็อกของวงการหมอลองหมอลำอีหลีเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนโดยเฉพาะ
ค่ะ
บุคลากรของ หมอลำเสียงวิหค แทบที่สุคนพี่น้องบ่ว่าสิเป็นบอสทั้งสามคนบ่ว่าสิเป็นบอสนกบอสนุบอสตั้ม นางเอก แพรวธิดา
ค่ะ
หลากหลายคนในวงตั้งบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ช็อกช็อกไปตามๆกัน
หลายคนทำใจบ่ได้พี่น้องค่ะ
แม่นคือจังฝันไปเออนี่คือความฝันบอบางคนถึงกับบอกขนาดนี้ว่าเอื้อยฝันไปบอเอออย่าอย่าหยอกอย่าอย่าเฮ็ดแบบนี้เอื้อยทำใจบ่ได้ก็ว่าจังสี่เนาะพี่น้องถือว่าข่าวช็อกสำหรับหมอลำเสียงวิหคในช่วงนี้
ค่ะ แม่น
ก็ว่ากันว่าแฮงมีกระแสดามงดราม่าอ่า
ค่ะ
เป็นรายวันอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่าเจออีหยังมาหนักหนาสาหัสแล้วกลับต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้ก่อนหน้านี้ก็แม่นพระเอกพิธีกรเจเจไกรสอนเนาะล่ะเนาะ
ค่ะ
ที่เพิ่นประสบอุบัติเหตุเอ่อก็อยู่ทางอุดรธานีบ่แม่นบ่
ค่ะ
งวดนั้นก็ได้ที่ขับรถอ่าสิไปทำการแสดงแล้วก็ไป
ทำการแสดง
ส้นท้าย
ไลฟ์สดกลุ่มปิด แล้วก็ประสบอุบัติเหตุชนท้ายกับรถรถอ้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้อาการเพิ่นก็ดีขึ้นแล้วล่ะสำหรับพิธีกรเจเจไกรสอนพระเอกเอ่อพิธีกรประจำทีมงานหมอลำเสียงวิหค
อืม รถอ้อย อืม อืม อืม
ทางด้านของบอสนุเพิ่นได้ออกมาโพสต์ก่อนก่อนหน้านี้สองชั่วโมงพ่อใหญ่นะคะเพิ่นโพสต์ถึงน้องอิงดาวว่าเอ่อเฮาขอชื่นชมมอบความรู้สึกพลังดีๆ
อืม
พลังบวกที่มีให้กันทุกมื้อนะคะ
อืม
ต่อไปผู้ใดสิเป็นคนมายิ้มหวานๆใส่ในเมื่ออิงดาวบ่อยู่แล้ว คนสวยของแม่ เสียใจจนบอกบ่ถูก อึ้งสุดๆ สงสารหนู สงสารแม่หนู แล้วก็ทุกๆคนที่อยู่เคียงข้างกันมา ไปเป็นนางฟ้าสุดสวย บนสวรรค์นะลูก อิงดาว
อืม
ดาริกา อาร์ ไอ พี
อืม
เบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องโอ้ย
อืม ถือ
กำลังอนาคตกำลังไปได้สวยเด้ถือว่าในเส้นทางของ
สามสิบปีนี่ยังหน่อยยังเก็บเกี่ยวเออยังเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้อีกหลาย
ค่ะสามสิบปี กสิรุ่นราวคราวเดียวกับ หัวหน้าประจำทีมงานหมอลำเสียงวิหคทางทางด้านของพระเอกนกพงศกรนั่นแหละพี่น้องประมาณนี้ล่ะพระเอกนกก็ได้
อืม แม่น อืม อืมแล้วสำหรับทางอ่าเฮาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับพ่อใหญ่ครับอีหลาเองอ่าในฐานะแอดมิน
ค่ะ
Mungkorn Esarn พี่น้องก็ขอแสดงความเสียใจไปกับครอบครัวของน้องอ่า
ค่ะ
อิงดาวดุจดาริกา
ค่ะ
อ่า กะถือว่าน้องเฮ็ดบุญมาฮอดซ้ำนี้เนาะล่ะเนาะอ่าต่อจากนี้ไปก็ขอให้น้องไปสู่สัมปายภพที่ว่าที่ดีไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์คือเพิ่นว่านั่นล่ะเด้อล่ะเด้ออิงดาว
ค่ะ ค่ะ แต่ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับ
เออ เออ
บุคลากรสุผู้สุคนของหมอลำเสียงวิหครวมถึงผู้บริหารนั่นแหละ
อืม
พ่อใหญ่
อืมโดยเฉพาะครอบครัวของน้องอิงดาวเนาะล่ะเนาะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
เออบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ล่ะก็นี่ล่ะเพิ่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างคนเฮารู้จักมื้อเกิด
ค่ะ
อืมแต่ว่าทุกคนบ่รู้จักมื้อสิจากไปก็ว่าจังซั่นนั่นล่ะก็เลยว่าอยากให้ทุกคนฟ้าวฟ้าวทำความดีเนาะล่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อว่ามันสิได้ไปหนุนไปนำไปส่งเฮา
ค่ะ
ในโลกเบื้องหน้าว่าจังซั่นซะสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ